สรุปผลการดำเนินงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง ด้านโครงสร้างพื้นฐาน โดยให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการโครงสร้างพื้นฐานให้มีคุณภาพ ประสิทธิภาพ ความโปร่งใส และวางรากฐานการทำงานอย่างเป็นระบบที่ดี โดยมุ่งเน้นพัฒนาเครือข่ายการคมนาคมทางบกและทางน้ำในเส้นทางหลักให้ทั่วถึง เน้นในสองกิจกรรมหลักคือ พัฒนาปรับปรุงเส้นทางหลักที่ได้รับการถ่ายโอนภารกิจ และจัดหาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรและอุปโภคบริโภคให้เพียงพอ โดยภายในเดือนกุมภาพันธ์ มีการดำเนินโครงการต่างๆ หนึ่ง เวทีรับฟังความคิดเห็นประชาชน ตามโครงการพัฒนาเส้นทางคมนาคม โดยการติดตั้งโคมไฟถนนพลังงานแสงอาทิตย์ จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปด มกราคม จนถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในพื้นที่ต่างๆในจังหวัดอุตรดิตถ์ สอง พิธีเปิดการเข้างานขุดลอกบึงวังกระเบื้อง เขตพื้นที่หมู่หนึ่ง ตำบลน้ำอ่าง อำเภอตรอน จังหวัดอุตรดิตถ์ ตามแผนงานขุดลอกคลองและหนองบึง โครงการแก้ไขปัญหาอุทกภัยและภัยแล้งอย่างต่อเนื่องยั่งยืน ในเขตพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครั้งที่หนึ่ง และงานด้านโครงสร้างพื้นฐาน และการแก้ไขปัญหาภัยแล้งประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนึ่ง บ่อน้ำประปาบ้านท่าขาม หมู่สอง ตำบลไร่อ้อย อำเภอพิชัย ดำเนินการเมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สอง โรงเรียนวังโป่งดำรงวิทย์ หมู่สาม ตำบลผักขวาง อำเภอทองแสนขัน ดำเนินการเมื่อพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สาม สุสานสุขาวดีหงี่ซัว ตำบลท่าเสา อำเภอเมือง ดำเนินการเมื่อพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สี่ บ่อประปาบ้านหัวดุม หมู่ สิบ ตำบลทุ่งยั้ง อำเภอลับแล ดำเนินการเมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ห้า บ่อประปาบ้านหน้าพระธาตุ หมู่ หนึ่ง ตำบลในเมือง อำเภอพิชัย ดำเนินการเมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หก บ่อประปาบ้านคลองกะชี หมู่ เจ็ด ตำบลในเมือง อำเภอพิชัย ดำเนินการเมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยุทธศาสตร์ที่สอง ด้านเศรษฐกิจ โดยมุ่งเน้นไปที่เรื่องการส่งเสริมสนับสนุนให้เกษตรกร มีความรู้ในเทคโนโลยีที่สามารถลดต้นทุนการผลิต และเพิ่มผลผลิตในสินค้าเกษตรหลัก และส่งเสริมการทำการเกษตรแบบยึดแนวหลักเศรษฐกิจพอเพียง การดำเนินงานภายในเดือนกุมภาพันธ์คือ หนึ่ง โครงการสัมมนา เพื่อส่งเสริมและสร้างความเข้มแข็งกลุ่มอาชีพเลี้ยงโคในจังหวัดอุตรดิตถ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อให้ผู้เลี้ยงโคจังหวัดอุตรดิตถ์หาแนวทางการจัดตั้งเครือข่ายผู้เลี้ยงโค การรวมตัวกันทำกิจกรรมแบบมีส่วนร่วม มีความเข้มแข็ง เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มีการเชื่อมโยงของกลุ่มแบบครบวงจร โดยได้รับความสนใจจากกลุ่มเกษตรกร ผู้เลี้ยงโคในจังหวัดอุตรดิตถ์เข้าร่วมโครงการจำนวน แปดสิบ คน ยุทธศาสตร์ที่สาม ด้านสังคมและคุณภาพชีวิต โดยเป้าหมายหลักในการพัฒนาคุณภาพชีวิต คือการให้มีความสามารถในการพึ่งตนเอง และเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยมีกิจกรรมที่ดำเนินในเดือนกุมภาพันธ์ต่างๆ หนึ่ง องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ ทำความสะอาดฆ่าเชื้อ ป้องกันโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคปอดอักเสบไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ ตลอดจนจัดให้มีเจลล้างมือแอลกอฮอล์สำหรับให้บริการประชาชน พร้อมนี้ยังได้ขอความร่วมมือให้บุคลากรในสังกัด สวมหน้ากากอนามัย สอง เทศกาลอุตรดิตถ์ติดยิ้ม สิบ ปี Anniversary in Love ทำในสิ่งที่รัก เพื่อส่งเสริมให้เด็ก เยาวชน ประชาชน ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาจังหวัดอุตรดิตถ์ โดยผ่านกิจกรรมการรวมภาคีหรือเครือข่ายอุตรดิตถ์ติดยิ้ม ทั้งนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ ได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนงบประมาณการจัดโครงการเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สองแสน บาท สาม องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ ลงพื้นที่ตรวจความเรียบร้อยการสร้างสนามกีฬาแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ สวนสาธารณะเทศบาลตำบลคุ้งตะเภา อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ ยุทธศาสตร์ที่สี่ ด้านการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม โดยมุ่งเน้นการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษาในทุกระดับ ให้สอดคล้องกับนโยบายด้านการศึกษาของรัฐบาล และรักษารากฐานความเป็นไทยของไทยให้คงอยู่สืบไป ภายใต้โครงการจัดงานมหกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว หอวัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ แหล่งเรียนรู้มรดกภูมิปัญญา วัฒนธรรมเชิงสร้างสรรค์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับโครงการดังกล่าว มีกำหนดจัดทุกวันศุกร์และวันเสาร์สิ้นเดือน จำนวนทั้งสิ้น แปด ครั้ง ตั้งแต่เดือนมกราคม จนถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยุทธศาสตร์ที่ห้า ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน การเพิ่มพื้นที่การปลูกป่า และการจัดการขยะมูลฝอยแบบองค์รวม โดยภายในเดือนกุมภาพันธ์ ได้ดำเนินการโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ การบริหารการจัดการขยะมูลฝอยจังหวัดอุตรดิตถ์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดการขยะมูลฝอย ขยะมูลฝอยอันตราย และการจัดระบบการเก็บรวบรวมขนส่งขยะมูลฝอยอันตรายจากชุมชน ยุทธศาสตร์ที่หก ด้านการบริหารและการเมืองการปกครอง โดยมีการจัดการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์สมัยสามัญสมัยแรก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในการประชุมดังกล่าว มีสาระสำคัญได้แก่เรื่องที่ต้องพิจารณาดังนี้ หนึ่ง เรื่องขอความเห็นชอบการขอรับการสนับสนุนเงินกองทุน เพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวนหนึ่งเรื่อง สอง ญัตติเรื่อง ขออนุมัติใช้เงินสะสมจำนวนหนึ่งญัตติ สาม ญัตติเรื่อง ขออนุมัติโอนงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวนหนึ่งญัตติ สี่ ญัตติเรื่อง ขอความเห็นชอบบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือด้านการขุดลอกสระเก็บน้ำหนองหอย เพื่อการเกษตรและอุปโภคบริโภค หมู่ที่ สี่ ตำบลน้ำพี้ อำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์ จำนวนหนึ่งญัตติ ห้า ญัตติเรื่อง ขอความเห็นชอบบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือ ด้านการซ่อมแซมเส้นทางสัญจร และเพื่อการเกษตรในพื้นที่ตำบลบ้านหม้อ อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ จำนวนหนึ่งญัตติ หก เรื่องกำหนดการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์สมัยสามัญสมัยที่สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เจ็ด เรื่องกำหนดการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์สมัยสามัญสมัยแรกประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ เมืองแห่งการพัฒนา คู่คุณภาพชีวิตที่ดี ในวิถีเศรษฐกิจพอเพียง